สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ Xshot นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นมีดนะครับ ด่านโกดังอาวุธนะครับ ห้องนี้ฟันกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะไม่ฟันกันนะครับ คือแบบพันธมิตรกันทั้งห้องเลยมั้ง ดูจากแต่ละคนเนี่ยแทบจะไม่ฟันกันเลย แต่เราจะเปิดนะครับ อุ้ยตายเลย
ผมแพงสูตรผม
ผมไม่รู้จังหวะไอเนี่ย มีดไมค์คราฟอ่ะมันฟันเร็วมากเลยแล้วก็แรงด้วย ทำไมเจ้าวะล่ะ เจ้าวะล่ะ หัวแตก
โอ้โหตอนไม่ตายเมื่อกี้อะ
ขอเอาคืนได้ไหมฮะ
ฟันไม่ตายเฮียฟันไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย ฟันไม่โดน ฟันว่าวบ่อยมากเลยผมเนี่ย ไม่รู้วันนี้ทำไมฟันว่าวเล่นหลายๆโหมดเนี่ยฟันว่าวตลอดเลย เอาตาย ตะกี้หยุดว่าจะบวก ทำไมไม่บวกเข้าแต่แรกวะ ดาบ lightsaber ฟุอะโจะ ไม่ได้หรอก นี่ไง
โอ้ยเชียว
เจอ W เข้าไป ขอคืนได้ไหมฮะ
บอกแล้ว ตอน
โอ้ตายอีกแล้ว ทำไมมันผิวจังวะ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> นี่ขนาดใส่แบบวิ่งช้าเนี่ย ถ้าวิ่งไวนี่มันไม่ค่อยถนัดอะ
เจ็บที่ทองอ่ะ
โอ๊ย
สายเจ็บ
หัวแตก
แตกนะแตกนะ
แตกนะ แตกนะ เอาปะเอาปะ
เตะมันเตะมัน
อุ้ยตายอีกแล้ว
ไม่ไร
หลอยไม่โดน เอาใหม่ <laughs> วันนี้รู้สึกเล่นไม่ขึ้นเลยวันเนี้ย ดูแปลกๆกันไม่รู้เนี่ย อะโจ๊ะ
เฮ้ยยังไงอะ
โอ้ยเอ้ยหูกระต่ายเหรอ
แต่งตัวอย่างเก๊ๆแตกนะหัวแตกนะ
โอ้ย นี่ไง นายหัวแตก เราไม่แตก อ่ะเรียบร้อยอุ้ย โอ้โห มีสับหมู อุ้ย มันฟันเร็ว เรียบร้อย แตก โย่ อุ้ย <laughs> เอาดิ จิ้มนะ จิ้มนะ จิ้มทีแตกเลยนะ ใครเปิดเพลงวะ เรียบร้อย เรียบร้อย เล่นดีๆละ คราวนี้เล่นดีๆแล้วผมเนี่ย เรียบร้อย อุ้ย หลบ เอาเลย ไปไหนอะ อุ้ย ตาย แม่ง กระโดดที่ขวาใส่ฟุจ๊ะไม่ได้ ไม่ได้ นี่อย่างนี้ โอ้ โอ้โห กูเข้าแบบโง่ๆเลย เอาไหม <laughs> 10 ตาย 7 what the fuck เอา ตาย โอ้โห เกือบโดน
โอ้ย
เฮ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย เหรอทำอะไรอ่ะยืนเฉยเหรอยืนเฉยเหรอ
เหี้ยมึงเก็บกูอีกแล้ว
นี่ไงทำอะไรจ๊ะเอาเหลือเอา
เอาไอ้เหี้ยลงมา
ใครวะ
เลยกู
ลงมาแตกเอ้ย
เอ้ยมึงอุ้ยอะไรวะ มึงจะเกินไปแล้วนะ
เอาหยุดหยุดหยุดเหรอ
มึงเกินคน
เกิดมาอีกดิเกิดอีกก็ฟันอีกก็เกิดมาดิ เกิดเปล่าเกิดต่อเปล่า ไม่เกิดเหรอ
โอ้โห
ใครเขาเปิดเพลงปะฮะ
อุ้ย
อุ้ยติดมุม อุ้ย เรียบร้อย โอ้ย ฟันไม่โดน ถ้าฟันโดนเมื่อกี้ผมได้แล้ว
เอาไอ้เหี้ยมาไงวะ
เอา ไม่โดน มันฟันไวกว่าเราอ่ะ เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเฮ้ยผมเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ เกิดมาอีกรอบดีมา รออยู่รออยู่ลงมาลงมา
นิโก้มึงอะไรของมึงนิโก้นิโก้โอ้โห
ลงมา ดักอยู่รอดักอยู่ อุ้ย มีสับหมู อุ้ยตะกี้ฟันใครไปวะเรียบร้อยตาย เฮ้ยโหไม่โดน เอ้าฟันไม่โดนได้ไงวะ ขี้ขวาเนี่ยขี้ขวาไม่โดน ไม่เป็นไร อุ้ยนี่อย่าโดนละ อุ้ย คนรู้จักเหรอวะ เล่นห้องมีดห้องไหนก็เจอแต่คนรู้จักอะแบบไม่กล้าฟันเขาอะไรเงี้ยเอ้าแตก
สูตรผมมา4 ล้าน
เฮ้ย ทำไมฟันไม่โดนวะฟันว่าวบ่อยมากเลย อุ้ยหลอยไม่โดนชิบหายแล้วกู
เออเอาเข้าไป
อ่ะอุ้ย
สูตรผมมันแพงแพงเวอร์เลยอ่ะ
โอ้ยตัวมึงก็ไม่เกิน50 ล้านหรอกไอ้เหี้ย
โอ้ย
มีเกิดเปล่า
สูตรผมพังทั้งโสแล้ว
เรียบร้อยเป็นไงล่ะเหยียบระเบิดเหรอ เหยียบระเบิดทำให้มองไม่เห็นเป็นไงล่ะ <laughs> กูเนี่ยมองไม่เห็นตายเลยเห็นไหม เฮ้ยฟันไม่โดนอะไรวะ อุ้ย อุ้ยใครวะ เปลี่ยนชุดเซ็ตกูก็ไม่รู้ดิใคร เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
ขอซื้อต่อได้ปะ บัญชีคุณมีเท่าไหร่ครับ
ขอสักดอกได้ไหมล่ะฮะอาเจอนี่หลบได้เฮ้ย
1.2 ล้านอ่ะ
เฮ้ยฟันไม่โดนอีกแล้ว อ่ะโดนละเอามีดไฟมาเล่นบ้างดิ อุ้ยฟันไม่โดน
อุ้ยเหี้ย
รู้สึกมีดไฟนี้มันฟันเร็ววะเนี่ยอันนี้ทำไมกดไม่โดนวะ ฆ่าตัวตายก่อนเปลี่ยนมีดบ้างมามีดนี้
1.2 ล้านอะ1.2 ล้านมีปัญญาซื้อป่ะ
กูยังกูมีเป็น 10 ล้านกูยังไม่ซื้อเลย
เงินในบัญชีคุณมีเท่าไหร่
เอา ฟันได้กูตายเฉย <laughs> อุ้ย โทษโทษเกือบโดน
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยไม่วาบวะ
ตายแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยคนนี้วิ่งไวว่ะ
อุ้ยเกือบตายโอ้ตายเรียบร้อย <laughs> โดนซ้ำตายเลย
อุ้ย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  เฮ้ย
เขาโดนหัวเลยเหรอ ตายแล้ว ใครวะ โอ้ยขอโทษขอโทษ เอาแตก <laughs> เอา
สูตรผม 1.2 ล้าน
ได้ไง นี่ไงเป็นไงล่ะ เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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  โอ้โหตายเลย ลืมเต้น เรียบร้อยเลยผมเนี่ย เรียบร้อย เอาเฮ้ย ว้าวอีกแล้ว เฮ้ยสัตว์เลี้ยงอะไรวะ เอาไอ้เหี้ยเนี่ยเอาอีกแล้ว เอามันไม่โดน ไหนวะ
อย่างโก้อะครับ
เฮ้ยเอาแม่งสักที <laughs> บวกเข้าไปไม่เคยได้เลยมีดไมค์คราฟเนี่ยสงสัยต้องไปเล่นมีดไมค์คราฟให้คล่องละ
โอ้โห
เอา
อย่างโก้อะครับโอ้
แตก มีเกิดเปล่าเนี่ยไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยนายวิ่งไวจังอะ
มา เอาวะเอาวะเอาวะ
ผมมา 1.2 ล้าน
เอาวะ ไปไหนแล้ววะ
ทุกคนอะตั้งแล
โอ้โห
อุ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาดินี่ไงหัวแตก
มันเข้ามาห้องจัดเต็มแล้วเนี่ย
เอา เวลาใกล้จะหมดแล้วด้วยดิ
มีปัญญาซื้อรถผมหรือเปล่า
เอ้ยเอาตายอะไรวะ ก็ยังดีไม่ติดลบอ่ะ เอาไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วมา มี FC ในห้องอีก อุ้ยไม่ได้ว่ะไม่โดน
เอ้ย
เอ้าใครข้างหลังวะ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวทำไมกูฟันไม่เข้า <laughs> กูเจอดีแล้วกูเจอดีแล้วกูเจอหนังเหนียวแล้ว <laughs> กูเจอหนังเหนียวแล้วแทงไม่เข้า <laughs> กูเจอแล้วไอ้สัตว์หนังเหนียวหนังเหนียวแทงไม่เข้าเหรอ
โอ้ยเฮียโปนี่หว่า
หืม
เพราะว่าโป
หนังเหนียวเหรอ ไอ้เหี้ยหนังเหนียว ใครจะไปเล่นกับมึง
มันโปนะถอยไปเลย
<laughs> เออช่างมันเถอะเฮ้ยเอาดิมีสับหมู
เดี๋ยวเรื่องแทนถอยไป
นี่ไง โอ้โหตายแล้ว นี่ไงหัวแตก หัวแตก2แตก3แตก4อุ๊ยไอ้เหี้ยเกือบตาย <laughs> ระยะประชิด <laughs> โอเคนะครับที่2นะครับ ค่า59ตาย36นะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม